ถ้ามันไปหลงในอายุ มันก็ถนอมอายุคือถนอมชีวิตถนอมยิ่งกว่าสิ่งใด ปัญหามันก็มากขึ้น ไม่ได้ลดลง มันเติมเชื้อเพลิงมันเติมถ่านไฟ เติมเชื้อเพลิงให้ไฟ ไฟมันก็ไม่มีวันที่จะลดลง นี่ลดปัญหา ก็จะลดตัวกูลดตัวกูก็จะลดปัญหา อย่าให้เวลาหรือชีวิตหรืออายุเนี่ยมันทรมานกัน อาตมาก็รู้สึกว่าบาปซะแล้วที่มีอายุเกินพระพุทธเจ้าไป4 ปี นี่ถือว่าเป็นบาป ที่จริงอายุ80 ปีนี่ มันควรจะหยุด หยุดในสองความหมายนะ หยุดคือตายหยุดอย่างหนึ่ง และหยุดคือไม่รู้ไม่ชี้นี่อย่างหนึ่ง เรื่องนี้อย่าพิจารณากันดูพูดลับหลังอย่าให้พระพุทธเจ้าได้ยินนะ ว่าพระพุทธเจ้าปลงอายุสังขารเมื่ออายุ80 ปี แล้วท่านก็ว่าไม่มีใครขอร้องให้อยู่ ถ้ามีใครขอร้องให้อยู่โดยอาศัย อิทธิบาทท่านอาจจะอยู่ถึงอายุกัป อายุกัปสมัยพระพุทธเจ้าก็คือ120 ปี สมัยพระพุทธเจ้าอายุกัปคือ120 ปี พระอานนท์พระกัสสปนี่อยู่ถึง120 ปี ไม่มีใครขอร้องพระพุทธเจ้าก็ถือโอกาส ปิดสวิตช์เสียเมื่อ80 ปี เราพวกเราขาดทุนไป40 ปี นี่พระพุทธเจ้า จะมีความจริงอย่างไรไม่อยากจะพูด เมื่อท่านอาจจะอยู่ได้ถึง120 ปีทำไมไม่อยู่ทำไมต้องมีคนขอร้อง เพราะมันยุ่งนี่ พอเกิน80 ปีแล้วมันยุ่งนี่คุณก็คิดดู พอเลย80 ปีแล้วมันยุ่งทั้งทางร่างกายทั้งโรคภัยไข้เจ็บมันยุ่งไปหมด พระพุทธเจ้าท่าน ไม่อยากจะเผชิญกับสิ่งยุ่งๆเหล่านี้ท่านเลยปิดสวิตช์เสีย เมื่อ80 ปี แล้วก็ กล่าวหาว่าไม่มีใครขอร้องให้อยู่ ท่านก็หมด <laughs> ข้อติเตียน นี่เรียกว่าอายุนั่นอย่าไปหลงกับมันนัก พอ80 ปีแล้วควรจะปิดความหมายปิดอิทธิพลปิดอะไรของมันซะบ้าง หรือมิฉะนั้นก็เรียกว่าเลื่อน ขึ้นไปเป็นอายุนิรันดรจะดีกว่า เดี๋ยวนี้มีอายุชั่วคราวชั่วคราวตายเกิดตายเกิด พอ80 ปีแล้วเลื่อนไปเป็นอายุนิรันดรไม่มีตายไม่มีเกิดเข้าถึงสิ่งที่ไม่ตายไม่เกิด จะเรียกว่าพระนิพพานหรือจะเรียกว่าอสังขตะเรียกอะไรก็แล้วแต่จะเรียก ขอให้จิตใจมันเข้าถึงสิ่งที่ ไม่มีความหมายแห่งการตายและการเกิดนี่ โดยถืออายุ80 ปีนั่นแหละเป็นหลัก จึงขอตักเตือนท่านทั้งหลายบางคนที่มีอายุ80 ปีแล้ว ตั้งใจอย่างนี้ คิดอย่างนี้ตั้งใจอย่างนี้เถิดจะไม่มีความทุกข์ทรมาน เพราะการที่มีอายุเลย80 ปี ต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่ อย่าเอาชีวิตเดิม พออายุ80 ปีก็เปลี่ยนชีวิตใหม่เป็นอีกชีวิตหนึ่งชนิดที่ว่า มีอตัมมยตามากๆอะไรปรุงแต่งไม่ได้อะไรปรุงแต่งไม่ได้อะไรปรุงแต่งไม่ได้นั่นชีวิตนั่นชีวิตใหม่ ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่ไปได้ตามที่มันจะอยู่150 ปี200 ปีก็เอา ถ้ามันมีอตัมมยตาได้โดยแท้จริงแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ อายุ ต่ำกว่า20 ปีก็มีกามารมณ์เป็น สรณะ อายุ40 ปีลงมาก็มีภาระหนักคือความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อบ้านแม่เรือนเป็นภาระหนัก พออายุ60 ปีก็หยุดเรื่องทางกายร่างกายไม่มีแรงแล้ว พออายุ80 ปีก็เปลี่ยนชีวิตเป็นชีวิตอื่นเถิด เนี่ยจิตจะได้พักผ่อน มันไม่ใช่ว่า จะยุ่งยากลำบากมากขึ้น ให้มันยุ่งยากลำบากน้อยลงพออายุ60 ปีแล้วก็เตรียมตัวสำหรับจะ พักผ่อนให้มันยุ่งยากลำบากน้อยลงพอ80 ปีแล้วขอให้มันได้พักผ่อน เต็มตามความหมาย เขาไม่ต้องการกันอย่างนั้น เขามีแต่จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มอายุเพิ่มปัญหาเพิ่มปัญหา เรื่อยไป โดยคิดว่าอย่าต้องตายนะ ให้มันอยู่กับปัญหาให้อยู่กับไอ้ความยุ่งยากเนี่ยอย่ารู้จักตายอย่ารู้จักตาย เป็นนั้นว่าดูเอาเอง เลือกอายุนี่มันจะดีหรือจะเลวร้ายอย่างไรก็ดูเอาเอง ที่นี่ก็มา พิจารณากันถึงคำพูด ในคำที่พูดกันอยู่เนี่ย เราจะมาพิจารณา กันดู มองให้ดีๆมันมีเรื่อง ลึกๆน่าสนุกอะ แต่ถ้ามองไม่ดีมันก็เป็นเรื่องที่โง่ ไม่มีน่าสนุกอะไร คำพูดคำแรกก็จะพูดว่ารักอายุรักอายุ ถ้าถามว่าใครไม่รักอายุไม่มีใครยกมือ มันรักอายุรักอายุ บาลีมันก็มีว่าไม่มีอะไรที่เป็นที่รักที่ยิ่งกว่าตัวตนคืออายุ มันรักอายุ มันก็ต้องต่ออายุต้องบูชาอายุต้องสมโภชอายุ ต้องเลี้ยงกันใหญ่ต้องกินกันใหญ่ พอครบรอบปีก็มาเลี้ยงกันใหญ่มากินกันใหญ่ทำแซยิด มันรักอายุ ที่ว่าถัดขึ้นไปมันก็หลงหลงรักรักมากไปมันก็หลงหลงหลงอายุ จนไม่รู้จักใช้อายุให้เป็นประโยชน์นี่ พวกนี้มันจะต้องฉลองอายุมากขึ้นไปอีกพวกรักอายุก็ต่ออายุ พวกหลงอายุก็ฉลองอายุ ที่นี้ก็มี บ้าอายุ หนักขึ้นไปอีกบ้าอายุ เนี่ยจะต้องเอามาล่อบ้าอายุ หนักขึ้นไปอีกมันก็เทิดทูนบูชาอายุ เทิดทูนอายุ โง่ระดับแรกรักอายุ โง่ระดับสองหลงอายุ โง่ระดับสามบ้าอายุ โง่ระดับสี่ เมาอายุ โง่ระดับห้าเทิดทูนบูชาเทิดทูนบูชาหาอะไรมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาดูมาเลี้ยงมาดู จึงมีคนกินอาหารคำละ10,000 บาทไม่อยากจะเชื่อ แต่เขาว่ามันมี มันหลงอายุถึงขนาดเทิดทูนอายุเทิดทูนอายุนี่คนอย่างนี้ ถ้ารักอายุนะ ก็ แก้มันด้วยการดูหมิ่นสิดูหมิ่นอยู่ดูหมิ่นไม่รักเหยียดหยามไอ้นี่เป็นตัวปัญหาตัวเลวร้าย แล้วก็ไม่ต่ออายุ ถ้าหลงอายุนี่มันก็ไม่รู้จักใช้อายุให้เป็นประโยชน์ก็รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าบ้าอายุนะก็มาคิดเห็นว่ามันไม่เอาแล้ว ไม่ขอบคุณไม่ขอบใจแล้วจะเนรคุณอายุแล้วจะทำลายอายุจะเลิกอายุ ถ้าเมาอายุเทิดทูนอายุก็เรียกว่า ลืมอายุ ลืมอายุนี่มีสองความหมายลืมเพราะโง่ลืมเพราะหลงลืมอายุลืมตายอย่างนี้ก็เรียกว่าลืมเหมือนกันลืมอายุของคนโง่ ถ้าลืมอายุอย่างฉลาดด้วยสติปัญญาคือไม่มีอายุไม่มีอายุไม่นึกถึงอายุไม่ให้ความหมายแก่อายุคือพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านลืมความมีอายุ ก็เรียกว่าลืมอายุแต่คนโง่ทั้งหลายเหล่านี้มันลืมอายุเพราะมันบ้ามันประมาทมันหลงไหล ระวังให้ดีลืมอายุลืมอายุนี่มีสองความหมาย ความหมายแรกก็ไม่ไหวยาวกับมันเลย แต่ความหมายที่สองลืมเพราะไม่ให้ความสำคัญ ลืมจนกระทั่งกูไม่มีอายุ นั่นแหละมันจะช่วยได้มันจะมีประโยชน์ มันก็เรียกว่า ทีแรกก็ต่ออายุที่ก็ฉลองอายุต่อมาก็เห็นโอ้บ้าล่ออายุ ขี้เกียจล่อแล้วมันเลิกเลิกเลิกขี้เกียจล่อมาหลายคนแล้วก็เลิกเลิก เลิกต่อไปนี้จะทำอะไรจะไม่มีอายุจะไม่มีอายุ ก็อยู่กับพระธรรมเข้าถึงธรรมชาติ เรียกให้มันเพราะหน่อยเรียกว่าธรรมาภิเษก เขาเรียกว่าพุทธาภิเษกเสกก้อนอิฐให้เป็นพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าธรรมาภิเษกเสกอายุให้เป็นธรรมะเสกอายุให้เป็นธรรมะมีแต่ธรรมะ เรียกว่าธรรมาภิเษกให้แก่อายุเอาอายุมารดน้ำ ทำพิธีธรรมาภิเษกให้อายุกลายเป็นธรรมะไปเสีย ให้เป็นอสังขตธรรมด้วยเป็นนิรันดร โดยเข้าถึงความว่างนิรันดรว่างจากตัวกูโดยนิรันดรนี่ธรรมะอย่างนี้ เป็นอายุไปเป็นเรียกว่าชีวิตนิรันดร